ค่ะพี่น้อง มาพบกับช่องครูเอลำเพลิน Official นะคะ ช่วงนี้มาพ้อกันค่ำแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า นอนหลับค่ะ นอนดีซะเหลือเกินนะคะ แรกๆออกงานมาเอ้า ปีนี้คือบ่ง่วงนอนวะ หนูคิดว่าจั่งซี้นะคะ แต่ว่า ตอนนี้หนูเซาถามแล้วค่ะ เพราะว่ามันเริ่มจะคือปีที่แล้วล่ะ มันเริ่มล้าละ ง่วงทั้งง่วงทั้งเมื่อย เพลียค่ะ อืม แม่เพิ่นก็ได้มาปูสาดแล้วนะคะ หนูสิพาไปทำบุญค่ะมื้อนี้ ไปเลาะงานนะคะ เอ้า อย่าว่าฝนตก โอ้ เพิ่นเอาน้ำมารด สถานที่มื้อนี้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าทางนี้เป็นวัด ทางนี้เป็นโรงเรียน มีห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำทั้งวัดและโรงเรียน เลิศค่ะ เอ้า คือไห้ <laughs> ตะวันลับฟ้า พี่จ๋าน้องเฝ้าทวิน เสียงแหบ <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ย ได้ค่ะ
บอมหรือแบม
แบมค่ะ
อุ้ยขาวแท้
อุ๊ย บ่ขาวดอกค่ะ กำลังอาบน้ำแล้ว
อยู่บ้านไหนนะ
อยู่บ้านหัวนาค่ะ
บ้านหัวนา
ตำบลน้ำคำ ทาง อั่น อำเภอเมืองพู้นแหมค่ะ
บ่ตำตำบลเดียวกันบ่แม่นตำบลเดียวกันกับเอื้อยเนาะบ่แม่นตำบลจานบ่แม่นตำบลอุ๋งอิ๋งแม่นบ่
บ่ค่ะอ๋ออ๋อ บ่ค่ะ
เดี๋ยวเด้อ
เอื้อยเป็นคนตำบลจานบ่ค่ะ
แม่นนี่แหละเอื้อยต้องถ่ายอันนี้มันจั่งสิงามต้องถ่าย TikTok มันจั่งสิงาม
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อเฮ้ย
อันนี้บ้านหยังเกาะเอื้อย
ไลฟ์สด อันนี้อิหยังวะคูขันอ้าวอิหยังเอื้อยก็จำบ่ได้
อ๋อ
อิหยังเน็ตเอื้อยมันบ่ไปเฮ้ยบ่เบื่อเด้อนี่
มันบ่มีสัญญาณค่ะ
สิไปไสนี่
สิไปเลาะค่ะ ไปเฮ็ดบุญก่อน
เอาหมวกมาเอื้อยไปแวะร้านเอื้อยแหน่เด้อ
อยู่ไสค่ะ
เอื้อยขายเสื้อผ้า
อ๋อ มันแดดเอื้อยหันมาทางนี้
โอ้แบมแบม
เราต้องหันไปทางนั้น
หันหาข้างแบมแน่เนาะ
แม่นค่ะ ได้บ่ค่ะ
คือเบลอแท้วะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออสิเข้าย่างเข้าไปเบิ่งข้างใน
ค่ะ นี่พี่น้อง เพิ่นรู้จัก เพิ่นรู้จักเนาะค่ะ อาจจะกล้องสั่นจักหน่อยนะ ถ่ายคลิปอยู่
นำโดยท่านนายกได้ ให้รับ
เฮ็ดอิหยังกัน
แล้วก็ท่านขี่น้ำเข้ามา หน้าเวทีสาวน้อย
ป๊าด ร้านตำบักหุ่งคือเป็นตาแซ่บแท้ค่ะ
ส่วนนะ
<coughs>
คณะเดือน แต่วันไหนที่ไม่มีคน
นี่
ขี่ด้วยโยม ก็ฝากพวกเราตอนนี้ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆรอท่านพระครูก่อนนิมนต์นะครับถ้าว่างแล้วผมจะได้ฉันมะนาว เอาเรื่อยๆนะโยมฝ่ายความนิคม
เอ้า คือหาทางเข้าวัดบ่พ้อ
ต่างๆดูบริบทแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไร ไหนท่านชานนท์อยู่ไหนนอกสามารถมาสับเปลี่ยนได้ มารับไม้หน่อย ตอนนี้
อือ
ได้จะไปอยู่หน้าเวทีแล้ว อยู่หน้าเวทีแล้วนะ แต่เดี๋ยวไปอยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อ วัดอยู่ทางพู้น อันนี้เป็นศูนย์เด็ก ศูนย์เด็กเล็ก
อันนั้นก็เจริญพรสำหรับคณะกรรมการเรา ท่านใดที่ ยังไม่ได้รับประทานอาหารเด้อคณะกรรมการใจดำบุญจะโดยกระไปโมดีจะโดยยอมเด้อ ตอนนี้โดยเขา standby ไปแล้วพระคมสันพระคมสัน
มันเป็นส่วยหรือเป็นเขมรนี่ล่ะค่ะทางนี้
มหาวิโรอนุโมทนาสำหรับพระคมสันมหาวิโร รูปนี้รวยนะ มีที่ดินตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไร่ เก้างานเก้าตารางวาเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาทประกาศอนุโมทนานะสำหรับพระคมสันนะครับสาธุขอให้บวชตลอดชีวิตนะ อนุโมทนานะบวชตลอดชีวิตเด้อ
อ๋อ
เอาสำหรับตอนนี้ไหนท่านชนนแป๊บๆโอ้ ยังยกมือถือว่ายังไหวอยู่นะ
มาถึงงานแล้วนะคะ
ยกมือขึ้นถือก็ถือยังไหวอยู่พอดีตอนกลางวันก็ทิ้งเอาไว้เพราะว่ามันร้อนมาก
เดินทางไกลจักหน่อยค่ะระหว่างงานกับหม้องแสดง แต่ว่า หนูก็มักมาเลาะเดะค่ะ
ร้อนจริงๆนะโยมนะ
ค่ะ
โมทนาขอบคุณทุกฝ่ายทุกคณะอีกครั้งหนึ่งแต่
ถ้ามื้อใดตื่นไวก็สิฟ้าวอาบน้ำฟ้าวมาเลาะ
ที่สำคัญคือโมทนาขอบคุณสำหรับยำมะม่วงแม่ค้า
มาทำมงทำบุญจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
เมื่อวานถวายวันนี้ก็ถวายเพิ่มเติมอีกก็ขออนุโมทนา สำหรับคุณโยม
ทำแล้วสบาย
อ่า อ่าตรงนี้ก็ได้มาอ้าวผู้ประสงค์ไม่ประสงค์จะออกนามมาร่วมทำบุญเป็นปัจจัย เดี๋ยวนำไปก่อน
โอ้ เป็นงานฝังลูกนิมิต
อ่า
ไปหาปิดทองลูกนิมิตก่อนค่ะ
ห้าใบหนึ่งร้อยบาทคณะกรรมการมา ไหนอ่ามี ทำไมจะนับหนึ่งถึงถึงสามถ้าไม่มาทำไมจะใส่ย่ามหนึ่งสองสาม อุ้ยนับไวโพด อ่านักสดับตอนนี้ก็โยมได้ติดพระป่าลอยฟ้านะติดพระป่าลอยฟ้า
เดี๋ยวหนูจะพาเลาะก่อนนะคะ หลังจากที่เลาะแล้วหนูก็สิไป
ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะได้ร่วมบูชา
ทำบุญจักหน่อย เนาะค่ะเนาะ
ได้ร่วมทำบุญเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาท นะประกาศอนุโมทนาว่าสาธุสาธุ เอาหมุนขึ้นไปเลยนะคุณโยมเอ๊ะวันนี้ทำไมคุณโยมหลายท่านใส่เสื้อเหลืองมีแต่สวยๆเนาะเออแถมใจดีอีกต่างหากนะโยมนะอ่าหมุนเข้าไป
อุ๊ย
อ่าในท่านใดมารับตังค์หน่อย
อุ๊ย อยากเฮ็ดอันนี้บ้าง
หนึ่งร้อยบาทไปเข้ากองกลางหน่อยบดีโยมถวายตะกี้นะโยมมาทำบุญ เอาหมุนไปเรื่อยๆโยมจ๋าหมุนไปเรื่อยๆนะหมุนไปเรื่อยๆอ่าอ่าที่จริงแล้ว เครื่องเสียงมันดีนะถ้าปรับเสียงอย่างนี้จะพูดได้ตลอดเลย อ่าไม่ไม่ต้องเบรกไว้นะทางทางอดิศักดิ์เครื่องเสียงนะ เปิดให้มันเต็มสปีดเลย <laughs> อ่าจนเข้ามัน อย่างนี้นะ จะได้มีแรงนะ ขอบคุณสำหรับคุณโยมที่ช่วย เอาน้ำมะพร้าวมาถวายนะเอามะพร้าวมาถวายก็ขออนุโมทนา
อ๋อ
เมื่อวานมักโยมเห็นข่าวคราวอันนี้เขาก็แก้ข่าวหน่อยที่น่าจะเป็นจังหวัดตากนะมีโจรปล้นกุฏิเจ้าวาด นะทุบเจ้าวาดมรณภาพคาที่เลยเขาบอกตามข่าวก็เขียนไว้อย่างนั้นนะ
สวยงามมากเลยค่ะ
ไม่รู้ได้อะไรไปไม่ไม่เยอะนะโยมนะแต่ถือว่าโหดร้ายมาก <laughs> โหดร้ายมากนะ
งานยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
เจ้าวาดนอนหลับอยู่เข้าไปทุบเลยนะ ปล้นก็เรียกปล้นนะโยมนะนี่คือข่าวเมื่อวาน
บ้านตาด
ดูทางเฟซ
บ้านตาดนะคะ มื้อนี้ผู้ใดอยู่ไกลก็มา
ญาติโยมไปเห็นก็ร้องไห้เต็มวัดเลย
บ้านตาด หมู่เจ็ด ตำบลดอนกำเม็ด
เพราะว่าเป็นพระนักพัฒนา
อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
อันนั้นสำหรับตอนนี้ญาติโยมหลายๆท่านโอ้ตอนนี้มองไปข้างหลังก็เห็นหลวงปู่พระอาจารย์สมคิดน่าจะใช่นะ
มาทำบุญร่วมกันเด้อพี่น้องเด้ อ โอ้
แสงมาก่อน <laughs> แสงมาก่อนถ้า
เป็นงานใหญ่นะคะ
ถ้าบาป <laughs> ถ้าบาป
มีพญานาคด้วยนะ
ให้โอกาสเซล <laughs> ให้โอกาสเซลเอาท่านชนนท์มารับไมค์ต่อได้เลยนะเดี๋ยวพอดีเบ็ดหมด
หนูก็
มารับหรือว่าท่านนะ
บ่มีหยังหลายค่ะก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง
อาจารย์สมคิดนะฮะลุยต่อได้เลยนะครับ
ว่างานเป็นจั่งใดมีหยังแหน่นะคะ ตอนนี้หนูก็สิขออนุญาตไปทำบุญก่อนนะคะ
ขอบพระคุณท่านพระอาจารย์
ฝาก เป็นกำลังใจให้พวกเราครอบครัว เอทู
มหาฉลาด
บี นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงและก็น้องอุ๋งอิ๋งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านทุกคนนะคะ
วันนี้เงียบหาย ไปทั้งวัน นะญาติโยมคงจะ
ก็ มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ที่
สบายหู
บ้านตาดหมู่ที่เจ็ดตำบลดองกำเม็ด อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
หรือว่าหนักกว่าเก่า หลวงพ่อหลวงพ่อพระครูสุวรรณอยู่
งาน อันฝังลูกนิมิตนะคะ
หนักกว่าเก่าไม่ได้พักหูเลย นะไม่ได้พักหูเลย
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
นะก็
ขออนุญาตไปทำภารกิจ
มี
ไปทำบุญก่อนนะคะ
ศาสนกิจ ที่ต้องไปทำนะเล็กน้อยนะแต่ก็
บางเทื่ออาจจะ
นึกถึง
บางมื้ออาจจะ
นะญาติโยมทุกคนทุกท่านอยู่
บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งปานใดเนาะค่ะเนาะช่วงนี้
นะที่ นะได้
ช่วงนี้ง่วงนอนเป็นพิเศษ
ร่วมบุญกัน
ขอก็ขออภัยหลายๆนะคะ
โอ้วันนี้คณะศรัทธาญาติโยม
เสียงก็อาจจะแหบจักหน่อยก็อดทนฟังไปก่อนเด้อค่ะเด้อ
นะเต็มเปี่ยม นะกำลัง
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
หลั่งไหลกันเข้ามา